เนาะ
ครับผม
ว่าจังไดเนาะมามื้อนี้เนาะ
โอ้ว่าจังไดก็ว่าสิมาตามเลขนั่งอาจารย์ล่ะแต่ว่าผันไม่เห็นแนวทั้งนานี่ผันเกิดความ สงสัยซะนี่ล่ะอีหยังเป็นฝอยๆอยู่ใน จอกหลอกนะอาจารย์
อันนี้เครือเขาหลง
อยู่ในถ้วยนี่แม่นี่แม่อาจารย์แม่นี่แม่
แม่นเครือเขาหลงจ้ะ
เขี้ยเขาหลง
จ้ะ
ที่เขาเอาไปใส่หลายๆเขาหลงเขานี่บ่
แม่น ก็เก็บเอาอยู่ในป่าเฮานี่ล่ะ
เขี้ยเขาหลงน่ะ
แม่น อยู่ในป่า
อาจารย์รู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเขี้ยเขาหลงมันคือกัน คือหากไส้แท้เหรอ
บ่ลี่มันสิเป็นเส้นเป็นเส้นเด้
เป็นเส้น
อยู่น้ำดินเฮาไปดึงเอาดึงเอาจังซี่เด้
โอ้มันขึ้นมาน้ำดินเขาไปดึงเอาดึงเอา
บ่มันสินอนไปน้ำสายดินจังซี่เฮาไปดึงเอานี่จังซั่น
บ่ โอ้ เอาแล้วมันดีแนวไหนบ่เนี่ยอาจารย์เป็นหยังอาจารย์คือได้เอามาโชว์
ห่วยถ้าซั่นเขาสิว่า
เป็นหยังมันอยู่ข้างเบี้ยแก้นี่
เครือเขาหลงบ่เนาะ
เขี้ยเขาหลง
แม่น
มีพุทธคุณในตัวมีดีในตัวบ่คือต้องเอามาปลุกเสกหรือยังไงครับอาจารย์
โอ้ เฮาก็ปลุกเสกแล้วพู้นแล้วมันจังมีพระพุทธคุณนี่เนาะ
โอ้มาปลุกเสกแล้วซึ่งอยู่ในนี่อาจารย์ก็ปลุกเสกเรียบร้อย
ก็ตัวนี้ก็อยู่น้ำดนแล้วเนี่ย
อยู่น้ำด่วนแล้ว
โอ้เจ็บไปตั้ง5 ปีพุ่นเนาะ
เก็บไป5 ปี 6 ปีแล้ว
จ้าเจ็บไป
มีอันเดียวเท่านี้บ่อาจารย์
มีซ้ำนี่ล่ะ นี่ล่ะ
อันนี้บอกเขาได้ผัวเป็นสิบได้เมียเป็นสิบแนวเดียวนี่บ่อาจารย์
โอ้ก็ตัวนี้ล่ะผู้ใดฟังแต่ว่าผู้ใดได้ข้ามได้หยังนี่ก็หลงไปพุ่นแล้ว
โอ้คันสมมติว่าผู้ใดไปหลงขามคันมันอยู่ในปงในป่าหมู่นี่ก็ที่ หลงป่าหลงหยังไป
หลงป่า ซาตะกี้ก็ไปธุดงค์เนาะข้ามภูหลวงย่างข้ามภูหลวง
ครับ
ออกป่าบ่ได้3 มื้อ
ขามเมี่ยงอันนี้
ก็อันนี้ล่ะ
ขามนี่ออกป่าออกภูหลวงบ่ได้3 มื้อ
แม่น
โอ้ยคือบ่เอาโทรศัพท์ไปนำช่วงนั้นอาจารย์
โทรศัพท์ก็บ่มีคลื่น
โอ้คันเขานี่พูดแล้วบ่มีคืนเลย
บ่มีคลื่น ข้ามภูหลวงนี่ข้ามจากอุดรเฮาไปเมืองเลยนะ
ครับผม
พาภูเลยบ่ได้ย่างนำทางเด้
ได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นว่าผู้ใดมีเขี้ยเขาหลงบูชาไว้เนี่ยบ่ว่าสิเป็นธรรมะค้าขายบ่ว่าสิไปเจรจานี่มันสุดยอดอยู่เขี้ยเขาหลงนี่แล้ว แต่ว่าของหายาก
หายากจ้ะ
เขี้ยเขาหลงต้อง อันนั้นตอนนี้ เขี้ยเขาหลงก็ต้อง เกิดมือเป็นมงคลพร้อมนี้เพิ่นว่าแต่ว่าจักเพิ่นไปจื้อมือมันเกิดแต่เหิงดอกผมก็บ่จักคือกัน
นี่อันเฮ็ดใส่นวดเก่านี่ใส่น้ำนี่ล่ะ
โอ้เฮ็ดนวดก็เอานี่ใส่น้ำ
แม่นบดใส่น้ำนี่ล่ะ
มีคาถาบ่บัดนี้อาจารย์
ว้ายก็มีล่ะเนาะ
เขาหลงนี่ก็ได้
แม่น
ว้า ดูบ่ได้ละบัดนี้ เอาซี่เฉลี่ยอันเดียวนี่ผู้ขาบูชาซะอาจารย์
เอาจังซั่นเลยหว่า
โอ้ยพูดแล้วเนาะ ความหมายน่ะเพราะว่า
เอาไว้ญาติโยมสิบ่ใครหว่า
เนี่ยเห็นว่า FC ถามมาแล้วบูชาเท่าไหร่ว่าซั่นเขี้ยเขาหลงโอ้
คันเอาไปแล้วสิบ่ยากย่างพุ่นบ่บาด
มันจังที่ตัวอาจารย์เพิ่นกำชับอย่างหนักหนาเลยดีครับผมคันผู้ใดบ่เจ้าสู้คันผู้ใดบ่เปลี่ยนโสดนี่ไปบูชาทั่วที่บ่ได้ที่เขี้ยเขาหลง
จ้า แม่น
ว่าแต่คันบูชาไปปั๊บนี่ เนาะคันใส่ถือแม่นเขาหลงคันใส่บ่ถือเป็นหลงเขาบัดนี้บ่มาเฮียนจักเที่ย
จ้ะ จ้ะ เพราะว่าหลงทางมันวะ
หลงทาง จะถามว่าดีๆอีหลีเนาะอาจารย์เนาะ
ดีเพราะว่าเขาเจ็บมากับมือเนาะ
ครับผมบัดนี้ก็มาปลุกเสกเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะเจ็บไปโดนแล้ว5 ปีแล้วนะ
แต่ว่า ก็มีหลายกว่านี้อยู่คันผู้ใดสนใจ ก็มีให้บูชาอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ก็มีเป็นเขาเฮ็ดเป็นวงกลมตัวเวลานั้นเขาสิถักเป็นวงกลมเนี่ย
ครับผม โอ้ทักเป็นวงกลมไว้
ถักคือยังแหวนเขาเนี่ย
สาเหตุที่ทักเป็นวงกลมเพราะอีหยังอาจารย์
ห่วยมันสิวนไปวนมาหาเฮาอยู่จั่งซี้หรอ
มันค่อยคือเลขศูนย์บ่
แม่นคือเลขศูนย์จังซี้หรอ
แล้ววันนี้อีหยังพระโอบอีหยังอีกอาจารย์คือมีอันใหญ่อันน้อยครับผม
โอ้อันนี้น้องแมว
น้องแมว
จ้ะ
น้องแมวมีน้องแมวใหญ่โมโตโมโหล้านอีกตัวนี้
เป็นแบบว่า อันใดตัวใหญ่เฮาก็ใส่อันใหญ่
โอ
อันใดตัวน้อยเฮาก็ใส่อันน้อยจังซี้
้ น้องแมวนี่ต้องเข้าใจว่ามีใหญ่มีน้อยเนาะอาจารย์
แม่น
ขนาดน้อยก็ใส่พระอบน้อย
แม่น
น้องใหญ่ก็ใส่พระอบใหญ่
แม่น คันเฮาตากแดดดีๆมันก็หดลงมาลางเทื่อมันก็หดลงมาเหลือน้อยๆก็มี
ครับผม
ใหญ่ๆมันก็อันบ่หดก็สุดวิสัยมันล่ะเนาะมันบ่หดเนาะ
ครับมันบ่หดก็จำเป็นแล้วเนาะอาจารย์
จ้ะอันหดก็หด
แต่ว่า เพื่อนว่านี่เนาะบัดนี้ ผมว่าที่ถามว่าจะที่ลงคลิปไปเนี่ยเจ้าภาพกุฏิหลังละ 25,000 นี่มีผู้อนุโมทนามานำบ่อาจารย์
มีหลังหนึ่งแล้ว
เป็นตาท่านฝนว่าเพราะว่าพระ15 14 15รูปเนี่ยแต่นอนในเต็นท์นอนกลางเต็นท์นอนกลางเดือนนี่ครับฝนตกมานี่ดูบ่จืดเลยครับผม
แม่นจ้ะ
มีเจ้าภาพมาแล้วบ่อาจารย์
มีเจ้าภาพมาแล้วกุฏิ หลังหนึ่งได้ 25,000
โอ้ได้หลังหนึ่ง
ได้หลังหนึ่งแล้ว
ที่จริงแล้วอาจารย์อยากได้จักหลัง ทั้งบททั้งมวล
อยากได้5 หลัง
อยากได้ห้าหลัง
จ้ะ
ยังขาดอยู่อีกห้ารูปก็จีพ่อกันนั่นบ่อาจารย์
จ้ะ
ได้หลังหนึ่งแล้ว
จ้ะ
เมื่อได้สองแล้ว
ก็ห้วยได้หลังหนึ่งตัว
ได้หลังหนึ่ง
เจ้าภาพหลังเดียวนี่
โอ้ได้เจ้าภาพหลังหนึ่ง
พระเจ้ามาแต่ชัยภูมิ
ครับผม
ชัยภูมิ
แล้ววันนี้เป็นจังไรทั้งศาลาปฏิบัติธรรมเฮาเสาไก่สิโคไปครับอาจารย์ครับผม
เสาก็บ่ครบได้อยู่4 ต้นแล้ว
ได้สี่ต้นแล้ว
จ้ะ4 ต้น5 ต้นนี่แหละประมาณนั้น
โอ้ วันนี้บางเมื่อเช้านี่ผมย่างไก่ไปเบิ่งหินมีเท่านั้นบ่อาจารย์หินเบิดเท่านั้นบ่
หินก็มีเท่านี้
ทรายเห็นอยู่กล่องนึงทรายน่ะกล่องใหญ่เติบอยู่แต่ว่าบัดนี้หินส่วนหินนี่มีเท่านั้น
แม่นหินมีเท่านี้ล่ะแต่ว่าทรายยังหลายอยู่
โอ้คันหินมีซ้ำนั้นเฮ็ดจังไดสิเฮ็ดสิสร้างต่อไปได้ล่ะอาจารย์
ก็
บ่มีเจ้าภาพเพิ่นมาอนุโมทนาหินบ่
จังว่าก็ขอสายบุญนี่ละ FC นี่ละ
ครับผม
พอได้เฮ็ดได้สร้างนี่เนาะ
ครับผม
จ้ะพอได้ซื้อหินแต่ว่าทรายมีแล้วเหลือแต่หิน
ครับผม
หินกับปูน
ครับผม
จ้ะ
เหลือหินกับปูนเนาะทรายมีแล้วทรายคือสิพออยู่ดอกเพราะว่าเขาเจ้ามาถวายรถหกล้อนึง
จ้ะ จ้ะ
วันเถอะ
จ้ะ แต่ว่าอั่นก็ฝากขอบคุณเพิ่นแน่เนี่ยเพิ่นมาใส่อั่นประตูให้เนี่ย
โอ้เพิ่นมาใส่ประตูโอ้
ประตูกับหน้าต่างเนี่ย
โอ้เพิ่นมาจากทางไหนล่ะเพิ่นคือใจใหญ่ใจสปอร์ตใจดีคักแน่แต่ใจบุญใจกุศลคักแน่แต่อาจารย์
มาแต่กรุงเทพ
เพิ่นมาใส่ประตูให้
จ้ะเป็นคุณอนุชิต
คุณอนุชิตเนาะ
คุณอนุชิต
ถวายประตูศาลา
ครับผมประไทยประตูกับคุณแม่นั่น
คุณแม่นั่นพร้อม
เพิ่นถวายให้นี่ล่ะ
ครับผม
ประตูกับหน้าต่างนี่แหละข้างหน้านี่แหละสุดข้างหน้า
ครับผม FC คอมเมนต์มาว่า อันเขี้ยเขาหลงเนี่ย ดีตั้งแต่ไปเว้าไปจาเลี้ยงชู้สาวเฮ้ยหยังจังซี่บ่ให้แต่เขาหลงจังซี่บ่
โอ้ย
ทำมาค้าขายดีบ่
ค้าขายก็ดีดิ
ค้าขายก็ดีบ่ครับอาจารย์เอาไปไว้ในเฮียนในซ่านเนี่ย
ดี
เอาไปร้านค้าบ่เฮือดเอาติดตัวไปนำบ่อาจารย์เทีย
ตัวนี้นี่บ่ถึงค้าขายเฮาไว้ในกระตาเงินจังซี่นะ
โอ้เฮาเอาไปไว้ในกระตาเงิน
แม่นติดโตไปก็ดี
ครับผม
ติดโตก็เฮาก็ไว้ในกระเป๋าเงินเฮาก็ได้
ครับผม
กระเป๋าที่เฮาพายจังซี่
เงินก็หลงมาคือกัน
เงินก็หลงมาคือกัน
เอาไว้ใส่ในกระเป๋าก็ได้
จ้า
ทำมาค้าขายก็ดี เงินทองก็หลงมาเอาบาดนี้ถามชูแนงชูแนวแล้วขาดแต่เลขนั่งอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ว่าสิไปนั่งเอาวันศีลท่านได้ไปครับผม
ไปมาแล้วเด้
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
เลขก็ได้
ได้มาแล้ว
โอ้ยขออนุญาตได้อบัดนี้ใช่ล่ะ
นี่
ตัวใดว่าเพิ่นเลขให้อาจารย์
เอาให้เบิ่งเลยบ่
โอ้ยก็ให้เบิ่งล้นแล้วเนาะอาจารย์ที่ไปเสี่ยงไว้ก็บ่มีไผเห็นแล้วครับ
นี่ได้จังซี่
ใส่ลุงเด้อโอ้ยยับขออนุญาตยับเกี้ยเขาหลงมาตั้งพี่ยังน้อยกันสิเอานี่มาสิเอา
เลขหาไม่ไป
เอามันเป็นหยังก็เปลี่ยนซั่นอาจารย์
มันเป็นนี่มันขึ้นมาเก่าแล้วมันเป็นคือเจ็ดเจ็ดก็คือหางสินะมันเป็นแบบปอนั่นนะก็เลยว่าสิขึ้นหาก็บ่ขึ้นหาเต็มสิขึ้นเจ็ดก็บ่ขึ้นเจ็ดเต็มสินะ
งวดก่อนก็เลขนั่งนี่สำคัญก็เลยเนาะ
จ้ะ
ไม่ขีดมาสั่งจังหน่อยดูอันกว้างโพดบ่นี่
อืม
อ่ะอาจารย์ซ้ำจังหน่อยดู
หืม
ซ้ำจังหน่อยนะคะ
ซ้ำให้เพิ่นนะ
บ่ค่อยชัดเอ้า
บ่สัตว์ว่าซ้ำให้เพิ่นนะ
ครับอาจารย์นิมนต์ครับซ้ำให้มันแจ้งๆข้างๆรถยัน
ซ้ำเนาะ
ครับ เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องครับผมงวดวันหนึ่งนี่ก็ได้573ออก73ตรงๆก่อนมือสิออกมือหนึ่งมาวงให้73คักๆเลยเนาะอาจารย์
สัตว์บ่บัดนะ จ้ะ
งวดนี้ได้มา970บาดนี้
จ้ะ
งวดนี้สิวงคู่หน้าคือคู่หลังเนาะอาจารย์ครับนี่จ่อมือพุ่น
จ่อมือก่อนเนาะ
โอ้จ่อมือก่อนครับผม
จ่อมือก่อน
บัดนี้มันเป็นจังไดสิพิจารณาในส่วนนี้จังไดอาจารย์เพราะว่า
นี่มันเป็นจังซี่สิเว้าสู่ฟังมันเป็นจังซี่มันขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่เนี่ย
เลข7กับเลข5ชัดแน่บ่ชัดแน่
แม่น
แต่ว่า 9กับ0ชัดเจน
มึง แม่นเก้ากับศูนย์นี่ขึ้นเก้านี่ขึ้นคัก
9นี่
คักแท้
จนเรียมม่อง
โอ้ย บ่มีหม่องตีเลยเก่า
มาแน่ๆ
มาแน่ๆ
9กับ0มาชัดเจนเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมส่วน7กับ5เห็นเป็นลักษณะนี้บ่อาจารย์คือตั้งเอามาเขียนไว้ทั้งล่างซื่อๆ
มันขึ้นมามันสิเป็นเลข7กับมันสิเป็นเลข5กับมันอยู่ตำแหน่งนี้นะ
โอ
จ้ะ
้ ความหมายนี่เลขนี่เปลี่ยนเป็น5แน่เปลี่ยนเป็น7แน่สิบ่
แม่นเปลี่ยนเป็น
เป็นบางครั้งเปลี่ยนเป็น5เป็นบางครั้งเปลี่ยนเป็น7สิบ่ครับ
แม่นจ้ะ
จากนั้นแล้ว970เนี่ย ตัวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือเลข5 อาจารย์ก็เลยมาเขียนเลข5ใส่ทั้งหลัง
จ้ะ
เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
เอา ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
เที่ยงคืนผู้นี้เอาเนี่ย
เขี้ยเขาลงนี่บ่ครับ
บ่นี่เลข
โอ้
เที่ยงคืนไว้นั่งถ่ายอยู่ว่าฮอดเที่ยงคืนพุ่น
ต้องรอเวลาเที่ยงคืนเป็นยังต้องเป็นเที่ยงคืนอาจารย์
ต้องรอเลิกจ้ะ
ให้มันตรง
ให้มันตรง
โอ้ เที่ยงคืนนี่ค่อยเอา
เที่ยงคืนก็เอา
ฮอดเที่ยงคืนปั๊บนี่ทำพิธีปั๊บโลด
ทำเลยจ้ะ นั่งถ่ายอยู่ว่าฮอดเที่ยงคืน
โอ้เดี๋ยวตนชาติจันทร์นี่เราบ่ได้รับได้นอนเนาะ
ยุ่งกับกัด
ยุ่งกับกัดตัวที่ได้เรียกมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้เอ้าจังไดอยากเฮ็ดอยากสร้างเด้อาจารย์เอ้ยแต่ปล่อยเลขถืออยู่ปานนี้ก็ยังบ่ไปหน้ามาหลังอยู่จักสิวางได้
จ้ะ จ้ะ ครับธรรมดานะ
<laughs> กุฏิ ก็ยังหลังเดียวเพราะว่าอยู่ ว่าเพิ่นว่า ทั้งศาลาปฏิบัติธรรมเฮานี่ก็ ยังซ้ำนี่อยู่เนาะ บ่มาลืมบึมบั่มบ่คือ รังวัดเพิ่นละรังวัดเพิ่นโอ้ยเพิ่นมีเงินมีทองเพิ่นสนุกสร้างเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อันนี้เฮาก็มีแต่ใจนี่ล่ะเอ้าค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปอาจารย์บ่โดนดอกคือสิแล้ว
ก่อนฮอดสงกรานต์หน้าฝนมากก็สิบ่ได้มุงหลังคาอยู่บ่หึ เนาะ
อาจารย์นี่คิดว่ากันก่อนที่ฮอดฝนนี่ก็ขอแค่ได้มุงหลังคาแม่นบ่ครับ
ขอมุงหลังคาก็ยังดี
บ่ขอหลาย
บ่ขอหลาย
ขอแค่ได้มุงหลังคา
แม่นจ้ะ
กันถือว่าแล้วมุงหลังคานี่ก็ถือว่าโอ้แล้วตัว ให้ว่าถือว่าได้รับความสำเร็จวันเถอะเนาะอาจารย์เนาะเอา
จ้ะผู้ไปผู้มาเขาก็ได้นอนนำนะมีหลังคาแล้ว
ครับผม เนี่ยตวนชาติผู้มาปัวมารักษาเนาะอาจารย์
จ้ะ
งวดนี้ล่ะอาจารย์คันเข่าตัวใดตัวหนึ่งในนี่ล่ะ คือสิได้อยู่ดอกหลังคาอาจารย์
จ้ะ สาธุ
หลังคาจังไหนแต่เสาก็ยังบ่ได้อยู่น่ะสิไปเฮ็ดหลังคาก่อนจังไหนสิห้อยไว้ใจ ต้องเทเสาก่อนนี่อาจารย์
ครับ
เสาเจ้าภาพเสาเขาก็มี4ต้นอาจารย์
สี่ต้น
เสา20ต้นนี่ขาดอยู่เท่าไหร่ขาด16คนแล้วนะ
ขาด16ต้นจังว่าอยู่
ครับผม
ก็สิบ่มีบ่งวดนี้เนาะ
งวดนี้โอ้ยคันเลขเข้าเพิ่นก็สิมาซอยอยู่ล่ะผู้ละต้นผู้ละใด
จ้า
ก็สิพอได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ล่ะอาจารย์เนาะ
จ้า
ครับผมที่แน่ๆตอนนี้นี่คืออยากได้หลายกว่าหมู่ที่สุดเนี่ยคืออยากได้หิน
อยากได้หิน
กับปูน
จ้า
เพื่อที่ได้มาผสมเทเสานี่ล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า เพราะว่าเพิ่นกำลังเทกันอยู่จังซี่นะ
ครับผม
หินก็บ่พอจังซี่นะ
จังสั้นตัวเนาะมันกินเวลาหลายเติบเลยที่บ้านนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ เนาะอาจารย์ครับผมมีอาจารย์มีหยังฝาก FC เฮาบ่ครับผม
ก็ฝากถึง FC นั่นล่ะบ่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะ
ครับ
ก็ได้ยินในครั้งนี้เนาะได้ยินได้รับฟังสิเนาะ
ครับ
นั่นล่ะก็ขอบอกบุญนำจังซี่ล่ะ
ดังๆจักหน่อยนะคะอาจารย์
ก็ขอบอกบุญนำเนาะ
ค่ะ
บอกบุญ FC นำที่เฮาเฮ็ดไอ้โรงรักษาคนจังซี่นะ
ครับผม
โรงรักษาโรงฉันนำโรงครัวนำจังซี่นะ
ครับ
ฝากบุญหาจังซี่นะ
ครับ
ก็เบิ่งๆแยงๆซอยกันเนาะ
ครับผม
ก็บอกบุญได้ซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ครับผม
ครับก็ขอให้ทุกคนนี่มีความสุขมีแต่ความเจริญเด้อ การงานก็ขอให้รุ่งเรืองเด้อ
ครับผม
คิดจึงใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธ
สาธุุ